ล่าสุดค่ะพี่น้องคู่จิ้น เอส พี ซันวงศธรแพรวพราวแสงทองเสิร์ฟความหวานท่ามกลางดราม่าฉ่ำมาก
ค่ะ เดินหน้า
ค่ะ
บ่สนกับหยังล่ะพี่น้องคะ
บ่สนหยังเลยตอนนี้คือเสิร์ฟดราม่ามีนาริตะเป็นพยานรักด้วย
ค่ะ ค่ะ
คืออันนี้คือบอกว่าเมื่อคืนเนี่ยคนแชร์เต็มสนั่นหวั่นไหวกับการเซอร์ไพรส์บอกว่างอนกัน
อืม
ค่ะพี่น้องเพิ่นว่าเพิ่นงอนกันงอนอีหยังเฮาก็บ่ฮู้
ซึ่งแพรวพราวเองเพิ่นว่าเพิ่นบ่ได้งอนเดะ เพิ่นบอกว่า
ค่ะ
อ่า สิ่งที่ของที่พระเอกซันนำมาเซอร์ไพรส์นี่ก็คือแค่เดินผ่านไปแล้วก็มองแวบๆแค่นั้นเอง แต่คนที่ใส่ใจทุกรายละเอียดก็อยู่ที่พระเอกซันสาวเนย
ค่ะ เพิ่นว่าจั่งซี้ค่ะพี่น้องต้องบอกเลยว่าหลังจากที่เราได้เห็นคลิปทางซันวงศธรและก็คลิปทางแพรวพราวแสงทองเขินจนแบบอะเก็บอาการบ่อยู่เลยสำหรับแพรวพราวบอกว่าขอบคุณสำหรับสร้อยเพชรราคาหลายบาทเลยทีเดียวนะคะพี่น้องพอถึงเพชรก็หลายบาทอยู่แล้วบ่แม่นหลักพันหลักร้อยแน่นอน
ค่ะ อืม แม่นค่ะ แน่นอนค่ะ
ค่ะ
แล้วความที่พระเอกซันวงศธรนี่เป็นคนที่ละเอียดอ่อนเดะสาวเนย
กับ อืม
เป็นคนที่ใส่ใจนางเอกมากมากมาตั้งแต่ใดแต่ไร
ค่ะ
บ่ว่านางเอกสิเฮ็ด สิเดิน สิหยังก็ช่างล่ะ ตามที่แม่แม่แฟนคลับ เอฟ ซี เห็นเวลาที่แพรวพราวแสงทองขึ้นเวทีสิดูแล
แม่นค่ะใส่ใจดีมากๆพี่น้องหลังจากที่เพิ่นโพสต์คลิปเมื่อวานนี่จะเปิดให้ดูเลยพระเอกซันพูดเองกับปากสำหรับเรื่องสร้อยนะคะเดินผ่านมาพอดีอะไรประมาณนี้
ดูแลดีทุกอย่างเออ ใส่ใจ ค่ะ
ก็เลยไปซื้อให้เพราะว่าเคยเห็นว่าแพรวพราวแสงทองน่ะ อยากได้สร้อยเส้นนี้
อืม
ไม่ได้งอนหรือไม่ได้เป็นอะไรนะครับ แต่เขาเคยบอกว่าเขาอยากได้สร้อยร้านนี้ เรามาฝั่งนี้พอดีก็รู้สึกว่า เลยซื้อให้เขานะครับวันนี้อาจจะไปไลฟ์ช้าหน่อยเพราะเหตุนี้เลยครับ
อืม
อ่าอยากให้เพราะว่าเห็นเขาเคยชี้แล้วเราเดินผ่านร้านนี้พอดีก็เลยรู้สึกว่า
อืมอิจฉาสาวเนย
เอาดีกว่า
เคยชี้
เออ เคยแค่แค่เคยชี้นะ
ก็งอนไปสองครั้งยังง้อต่อ
ค่ะพี่น้อง
อืม น่ารักจังเลย
เอาไปใส่
ให้เราไปเดินห้างกับพี่บอยตามลำพังโห
อืม
จะเดินห้างกับพี่บอยมา
เพลงนี้เพลงนี้ฉันชอบ
อืมไปตัดผมนำ
แม่ไปทาเล็บมาเนี่ย
ค่ะ
มีคนไปนั่งเฝ้าแม่ทาเล็บด้วย อ๋อ คิดว่าเรางอนก็เลยซื้อของมาง้ออย่างนี้เหรอ
ไม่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 ได้เกี่ยวไม่ใช่
ใช่ไหมพี่บอย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ซื้อมาเพราะ
โอ้ อย่างนี้ก็งอน
นี่ทุกคนดู
ดีที่ไม่ซื้อกระเป๋าไปแต่แล้วว่าสวยอะแล้วมันมันเก๋ๆเขาขึ้นไปชั้นสอง
ก็ให้พี่น้องเบิ่งไผอยากเบิ่งคลิปเต็มไปเบิ่งในซันวงศธร
แล้วมันผ่านร้านนั้นพอดีก็เลยแบบเฮ้ย
ค่ะ
ร้านนี้ที่ที่เรามาเปลี่ยนแผนแล้วเขาเคยชอบสร้อยก็เลยเดินเข้าไปดู ก็เลยซื้อเลย
อื
ดูนะค
แสดงว่า
ฉัน
ม
ชอบเธอบอกว่าไม่ชอบอยากได้มันบอกกับฉันเลย
ะ โอ้โห นาริตะช่วยใส่ด้วยนะ
อืมน่ารักมากค่ะเดี๋ยว
นี่ทุกคนดู
นี่ดูสิ
โมเมนต์นี้นาริตะเป็นพยานรัก เอฟ ซี บอกแบบนี้
โอ้แม่ยายจำพระเอกไม่ได้นึกว่าผู้บ่าวน้อยมาจากไหน
เพิ่นตัดผมใหม่สาวเนย
ตัดผมไม้ใส่แหวนทอง
ค่ะ อา อบอุ่นน่ะสาวเนย
เห็นไหมคะบอกว่าซูมหน่อยว่าซูม
ใช่ ค่ะ
อืม
เลย
นี่แหละหลังจากที่พระเอกซันเอามาลงจั่งซี้แล้วนะคะ คุณแม่แพรวพราวก็ได้มีการมาโพสต์เองด้วยถึงประเด็น ขอบคุณพระเอกซันสำหรับสร้อยเพชรเส้นนี้ค่ะพี่น้อง
ขอบคุณนะเซอร์ไพรส์มากๆเลยขอบคุณพระเอกซันนะคะที่ซื้อสร้อยมาฝากไม่รู้ว่าเนื่องในโอกาสอะไรแต่เนื่องในโอกาสที่อยากให้แต่ที่จริงมันใกล้วันเกิดแล้วแต่เขาก็ให้ก่อนวันเกิดอ่าไม่ได้เนื่องในโอกาสอะไรแต่เขาแบบอยากให้เพราะว่าเห็นว่าเราชอบเคยไปร้านนี้นะคะจิวเวลรี่แล้วเราเคยทักว่าเฮ้ยสร้อยเส้นนี้สวยจังเลยนะอะไรเงี้ยเขาจำได้เขาก็เลยซื้อมาฝากค่ะ
ค่ะก็ทักแล้วก็ซื้อให้เป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆนะคะ
เออ
ที่ support ความรู้สึกของกันและกันค่ะพี่น้อง
ค่ะเห็นแล้วก็อบอุ่นเนาะสาวเนย
อบอุ่นมากๆเลย
ภายในตัวของแพรวพราวแสงทองมี ไม่ว่าจะเจออุปสรรคดราม่าปีกว่าสองปีก็มีเรื่องราวดีๆเข้ามาคือกันค่ะ
ใช่ค่ะ
นี่เพิ่นเอิ้นว่าสิ่งที่เข้ามาเติมเต็มหรือเปล่าสาวเนย เข้ามาเติมเต็มสำหรับความรู้สึกของเราเนาะสำหรับ
ใช่ความรู้สึกในช่วงนี้ที่
อา
drama ถาโถมมากๆเลยอุ๊ย
แม่นค่ะ
เอิ้นว่ามรสุมเลยก็ได้เนาะยายสิทธิ์
แม่นค่ะมรสุมตั่ว มรสุมตั่วบางคนเจอ
ค่ะ
drama ก็แค่วันสองวันก็ผ่านนะแต่แพรวพราวแสงทองเกือบสองปีนะสาวเนย
แม่นค่ะ
ถือว่าเป็น
มันยาว
มรสุม
ยาว เขาเอิ้นว่าพี่น้อง มีทุกประเด็น
อืม
นี่ขนาดประเด็นสร้อยยังมีเดะแต่เราไม่ขอพูดก็แล้วกัน
ยังมี
ก็มีคนเอาไปเป็น drama เช่นเดียวกัน
เรานี่พยายามหลีกเลี่ยงมาก
แม่นค่ะ
ๆ กับข่าว drama พี่น้อง
เรื่องสร้อยค่ะ มื้อนี้เราก็มาเว้าเรื่องแบบว่าความหวานที่เสิร์ฟให้กันพี่น้อง
อืม ค่ะ ความใส่ใจ
ความใส่ใจ
อา สำหรับพระเอกซันถึงแม้ว่าเป็น เป็น เอิ้นว่าบุคคลอายุน้อย เป็น เป็นผู้ชายที่อายุน้อย แต่ก็ใส่ใจ แล้วก็ให้ความเป็นพิเศษกับแพรวพราวแสงทองสาวเนย
ค่ะ เพิ่นว่าเป็นบักหล้าของเอื้อย
อืม
ตัวช่วงนี้ค่ะพี่น้องกระแสกำลังมาแรง
แม่น ตอนนี้กำลังมาแรงเลยค่ะ อา
ค่ะ คนก็เข้ามาคอมเมนต์บอกว่าเนี่ยสำหรับสร้อยเส้นนี้เนาะก็เป็นสร้อยที่ใส่แล้วรู้สึกว่าเข้ากันมากมาก
ค่ะ
บักหล้าคือตารักแท้น้อซื้อสร้อยให้เอื้อยแพรวพราวเพิ่นว่าจั่งซี้ค่ะดีใจ
อืม
อ่า แล้วก็มันก็มีคนเข้ามาเป็นห่วงนั่นแหละว่ากลัวเกิดเจอ drama
อืม
ก็เจอค่ะ
เจอ
ดราม่าที่เจอก็เยอะเรื่องราคาสร้อยเอยเรื่องว่าเงินตัวเองซื้อให้ตัวเองหรือเปล่าประมาณนี้นะคะพี่น้อง
ประมาณนั้นพี่น้อง
โอ้ อันนี้พักไว้ก่อนเนาะพี่น้อง
พักไว้ก่อนค่ะ เพราะว่าเอาแต่เรื่องดีๆ
พระเอกซันก็แม่พระเอกซันก็บ่ว่าบ่มีเงินเดะเพิ่นก็
นี่ล่ะเรื่องหนึ่งที่อยากเว้าสาวเนย
เพิ่นก็สิพอมีของเพิ่นอยู่นั่นล่ะค่ะ
บ่แม่นสิพอมีเลยแหละสำหรับตัวยายศรีแบบแม่น
เพิ่นเป็นระดับหัวหน้าวงลิเก
แล้วก็เพิ่นก็หาเงินแต่น้อย เพิ่นอยู่กับพ่อกับแม่เพิ่นมาเพิ่นมีคณะลิเกของเพิ่น
แม่นค่ะ
เพิ่นมีรายได้มีเงินของเพิ่นมาตั้งแต่ใดแล้วสาวเนย
ค่ะ
เออ แล้วทุกมื้อนี้เพิ่นเอิ้นว่าเข้ามาอยู่ในกับแพรวพราวแสงทองนี่เพิ่นเอิ้นว่าเข้ามาแบบ ตอนแรกก็เข้ามาเพื่อที่จะมาหาประสบการณ์ อ่าแต่ทีนี้ก็เพิ่นก็เลยมาเข้าขาเข้าแบบ
ใช่ค่ะ เอฟ ซี มัก
เอฟ ซี มักเออ
ก็เลยเข้ามา support ซึ่งกันและกันเอาจั่งซี้ซะค่ะพี่น้อง
นั่นแหละเพิ่นเอิ้นว่าบุญสมพงษ์บ่สาวเนย
บุญสมพงษ์
เออบุพเพสันนิวาสก็แม่นค่ะพี่น้อง
ตอนนี้แม่นค่ะเอฟ ซีหลายหลายคนบอกว่า ไม่ใช่แอบเปลี่ยนสถานะตั้งแต่ไปฮันนีมูนอยู่ตรังแล้วเหรอ
อ้าว
อันนี้เราก็บ่รู้แต่ว่าเพิ่นก็ว่ามันมันพฤติกรรมตอนนี้เหมือนไม่ใช่คู่จิ้นแล้วนะ
ฮะ อา
แต่ว่าเราก็จิ้นไปก่อนเพราะว่าเพิ่นทันได้ออกมาประกาศเป็นทางการ
เพิ่นบ่ค่อยได้ออกมาแต่ข้อยเชื่อมั่นว่าสาวเนยข้อยเชื่อมั่นว่าพระเอกซันวงศธรน่ะพร้อมเมื่อไหร่ประกาศข่าวดีแน่นอนอ่าตอนนี้น่ะเราก็ลุ้นไปก่อนว่า
ค่ะ แม่นค่ะ ลุ้น
อ่าลุ้นเด้พี่น้อง
ไอ้ ลุ้นกันวันที่นี่แหละพี่น้องที่แปดที่เก้าเดือนนี้นี่ล่ะค่ะ
อืมเพราะว่า
เห็นว่าสิมีเซอร์ไพรส์ใหญ่
แม่นมีเซอร์ไพรส์ใหญ่เพิ่นว่า
อันนี้เราก็ไม่การันตีนะคะว่าเซอร์ไพรส์อะไรแต่มีแน่นอน
ทางพระเอกซันก็ออกมาเว้าว่าวันที่แปดวันที่เก้านี่เพิ่นสิมีอ่า
แม่นค่ะ วันสำคัญ
วันสำคัญเป็นวันสำคัญที่
เขากลุ่มปิด
เขากลุ่มปิดเท่านั้นสิเว้าในกลุ่มปิดเท่านั้นอันนี้คือทางพระเอกซันได้ออกมาเว้าพี่น้องคะถือว่าเป็นข่าวข่าวหรือว่าเป็นเรื่องราวดีๆมั่งสำหรับแพรวพราวแสงทองนะคะก็ดีใจนำดีใจแทนแพรวพราวแสงทองนะคะที่มีคนใส่ใจคนเข้ามาเติมเต็มอ่าถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีหลังจากที่เจอมรมรสุมดราม่าถาโถมก็มีสิ่งดีๆอยู่อ่าเคียงข้างก็แล้วกันเนาะสาวเนย
ดีใจแทนค่ะ ค่ะ ที่ดีๆเข้ามาก็ถือว่ามาเติมเต็มให้กันและกันนะคะจั่งใดก็ยินดีด้วยสำหรับสร้อยเพชรเส้นนี้
ค่ะ ค่ะ
มีนาริตะเป็นพยานรักนั่งอยู่กลางเลย
ค่ะ
เมื่อคืนที่ผ่านมานะคะ จั่งใดก็
เป็นเป็นโมเมนต์ที่น่ารักมากๆค่ะ
เป็นโมเมนต์ที่น่ารักมากๆค่ะสำหรับพระเอกซันและก็ทางแพรวพราวแสงทองค่ะ
ค่ะ
สถานะจะเป็นยังไงรอลุ้นกันต่อไปในอนาคต ตอนนี้เราเสพความน่ารัก
ค่ะ
ไปพลางๆไปก่อน
ค่ะ
รอเขาออกมายืนยันสถานะอย่างชัดเจนนะคะ แต่เชื่อว่ามีแน่นอนสำหรับเซอร์ไพรส์ว่าจะเป็นแฟนหรือไม่
ค่ะ อืมเรื่องนี้ก็ลุ้นพี่น้องคะบ่โดนดอกคิดว่ามีข่าวดีแน่นอนค่ะสำหรับคู่
ค่ะพี่น้อง แม่นค่ะ
เอส พี ของเรานะคะจั่งใดก็ตามสร้างสำหรับมื้อนี้เราสองคนก็ออกมาแสดงความยินดีแล้วก็ยินดีนำกับแพรวพราวแสงทองนะคะที่ได้รับสิ่งดีๆจากพระเอกซันวงศธรค่ะ
ค่ะ ค่ะ